โอเคครับ อันนี้ก็จะมาดูส่วนของฮาร์ดแวร์ที่ใช้นะครับผม ในตัวเกม Fox Jump นะครับ ก็จะมีตัว Arduino อาร์ สาม นะครับ ซึ่งจะโยงสาย Data ตัวพอร์ต Analog นะครับ ทั้ง เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง นะครับ ไปที่ Breadboard แล้วจะเข้าตัวที่ Force Sensor ที่อยู่ที่พื้นนะครับผม ส่วนตัวของ Force Sensor นั้นเราจะเอาแผ่นมาปิดไว้ครับ จะได้กระจายแรงนะครับ เพื่อที่ว่าตอนเรากระโดดหรือตอนเราหมอบครับ จะให้ค่าเซนเซอร์สองตัวเนี้ครับ บวกกันและหารสองครับ เพื่อจะได้ค่าในการกระโดดแล้วก็ค่าในการหมอบมานะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ครับ เมื่อเราเข้ามาในตัวเกม Fox Jump or Fox Crouch นะครับ ก็จะมีตัว speed ให้เราปรับค่าได้นะครับ โดยการกด เอฟ สอง ขึ้นมานะครับ ค่า speed ก็จะขึ้นมาให้เราปรับนะครับ อันนี้ก็เซตไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็กด start เลย จากที่เห็นนะครับ ตัวละครของเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเรากระโดดนะครับ ตัวจิ้งจอกของเราครับ ก็จะกระโดดตาม และถ้าเมื่อเราทำท่า squat นะครับ ก็จะเป็นการหมอบของตัวจิ้งจอกเรานะครับผม เมื่อเราชนสิ่งกีดขวางครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือกระบองเพชรนะครับ ก็จะ game over ทันที และเมื่อ game over แล้วนะครับ ก็จะมีตัวสกอร์ที่เราทำได้และ high score โชว์ขึ้นมานะครับ